สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษาวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องการย้ายถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคต่างๆกันค่ะ นักเรียนพอทราบไหมคะว่าการย้ายถิ่นฐานนั้นหมายถึงอะไร การย้ายถิ่นฐานหมายถึงการเคลื่อนย้ายของประชากรจากถิ่นฐานเดิมเพื่อไปอาศัยอยู่ในท้องถิ่นที่เหมาะสมแห่งใหม่ เช่น มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า ใกล้เส้นทางคมนาคม มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งประกอบอาชีพ เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐานกันนะคะ ปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาติมีดังนี้ สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่น เกิดการทรุดตัวของแผ่นดิน น้ำกัดเซาะตลิ่ง กัดเซาะชายฝั่งทะเล แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางการไหล เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ เช่น แผ่นดินไหว ดินถล่ม น้ำท่วม ภัยแล้ง สึนามิ ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมลงนะคะ ส่งผลให้เกิดการขาดแคลน เช่น ดินขาดธาตุอาหาร ขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เพาะปลูกได้ไม่ดี แหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ต่อมาปัจจัยที่เกิดจากมนุษย์ สังคม และวัฒนธรรมมีดังนี้ สภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐานออกจากพื้นที่เดิม ไปเมืองใหญ่ที่มีแนวโน้มในการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ภาคอุตสาหกรรม การค้า และบริการที่เพิ่มขึ้น ขาดความปลอดภัยต่อชีวิตหรือทรัพย์สินนะคะ เช่น มีโจรผู้ร้ายชุกชุม เกิดโรคระบาด ส่งผลให้ประชากรอพยพย้ายถิ่นฐานไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ที่มีความปลอดภัยมากกว่า ความหนาแน่นของประชากรที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่งผลให้เกิดการแข่งขันในการทำงาน การขาดแคลนทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ต่อมาเรามาดูลักษณะการย้ายถิ่นฐานของประชากรในแต่ละภูมิภาคกันค่ะ ภาคเหนือนะคะ จังหวัดที่มีประชากรเกิน หนึ่งล้านคน ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย การเพิ่มจำนวนประชากรในสองจังหวัดนี้นะคะ เป็นผลมาจากการเข้ามาหางานทำ โดยจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ ประกอบกับเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยว และมีสาธารณูปโภคที่สะดวกสบาย มีแหล่งงานที่หลากหลาย ส่วนจังหวัดเชียงรายนั้นเป็นจังหวัดชายแดนที่มีด่านการค้าติดต่อกับต่างประเทศนะคะ ประกอบกับมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ดังนั้นจึงมีประชากรย้ายถิ่นฐานเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายจำนวนมาก ประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักเป็นการย้ายถิ่นฐานชั่วคราวนะคะ ไปหางานทำในช่วงฤดูแล้งที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ และเมื่อถึงฤดูฝนก็กลับบ้านมาทำนา แต่ปัจจุบันนะคะ ประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีการย้ายถิ่นฐานที่น้อยลง เนื่องจากมีการเผยแพร่การทำเกษตรสมัยใหม่ มีวิธีการปรับปรุงดิน การจัดการแหล่งน้ำ ตามแนวทางโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทำให้พื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ประชากรในภาคกลางที่มีการย้ายถิ่นฐานเข้าไปประกอบอาชีพมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการค้า การคมนาคม และการศึกษา จึงมีการย้ายถิ่นฐานทั้งชั่วคราวและถาวร ในภาคตะวันออกมีจำนวนประชากรเข้ามาอยู่ในจังหวัดชลบุรีจำนวนมากนะคะ เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมและสถานที่ท่องเที่ยว เช่น มีเมืองพัทยาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว มีท่าเรือแหลมฉบังและโรงกลั่นน้ำมัน จึงเป็นพื้นที่ที่มีคนอพยพเข้ามาอาศัยอยู่และหางานทำ รองลงมาจากจังหวัดชลบุรีก็คือจังหวัดระยองนะคะ เพราะจังหวัดระยองนั้นมีนิคมอุตสาหกรรม มีโรงกลั่นน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ จึงมีคนย้ายถิ่นฐานเข้ามาหางานทำ ภาคตะวันตกเป็นภูมิภาคที่มีประชากรน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆนะคะ ภาคตะวันตกมีการอพยพของประชากรน้อย เนื่องมาจากมีการตั้งถิ่นฐานที่ถาวร ประชากรในพื้นที่นั้นมีอาชีพทำไร่ทำสวนที่มั่นคงนะคะ การอพยพส่วนใหญ่จะเป็นการอพยพเข้ามาเป็นแรงงานในพื้นที่เกษตร ภาคใต้จังหวัดที่มีจำนวนประชากรเกินหนึ่งล้านคน ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสงขลา เนื่องจากชายฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบกว้างขวางนะคะ มีพื้นที่ทำการเกษตรมากมาย มีสายน้ำที่ยาว มีปากน้ำหลายแห่ง จึงส่งเสริมให้ผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น ต่อมาเรามาดูผลกระทบจากการย้ายถิ่นฐานของประชากรกันบ้างนะคะ ในการย้ายถิ่นฐานไปยังท้องถิ่นที่เหมาะสมนั้นจะทำให้ประชากรมีความสะดวกสบาย แต่การย้ายถิ่นฐานนั้นก็ก่อให้เกิดผลกระทบตามมานะคะ เช่น ปัญหาการว่างงาน ปัญหามลพิษ น้ำเสีย อากาศเป็นพิษ ปัญหาการจราจรติดขัด ปัญหาชุมชนแออัด ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในท้องถิ่น ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนอีกรอบนึงค่ะ การย้ายถิ่นฐานของประชากรนั้นเกิดจากสาเหตุหลายประการนะคะ ทั้งปัจจัยทางด้านธรรมชาติ ปัจจัยทางด้านมนุษย์ สังคม และวัฒนธรรม เช่น การขาดแคลนทรัพยากร การเกิดภัยธรรมชาติต่างๆ สภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ขาดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หรือความหนาแน่นของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น เป็นต้น การย้ายถิ่นฐานของประชากรจำนวนมากไปยังที่ใดที่หนึ่ง อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรในพื้นที่นั้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมต่างๆด้วย เช่น การเกิดชุมชนที่แออัด ปัญหามลพิษ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมลง เป็นต้น สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนเรื่องการย้ายถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคต่างๆ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ